ส่วนไปสองวันก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เขาตั้งต้นแล้วนะครับ อย่างน้อยก็หนึ่งเดือนสามสิบห้าวันสี่สิบวันยิ่งดีครับ ผมนี้สี่สิบกว่าวันนะครับ ถึงนำมาปลูกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สายๆวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาลงสวนอีกเช่นเคยนะครับของเราก็อยู่ในแปลงนาข้าวแบบนี้ครับ ก็เป็นสวนพริกพันธุ์ผสมสายพันธุ์ทองระยะนะครับ ที่ผมได้ถอนต้นกล้าหลายวันก่อนนะครับ ก็นำมาปลูกในแปลงแบบนี้แหละครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงนาข้าวนะครับ ผมก็ได้ทำเป็นแปลงพริกแปลงเล็ก ๆ แบบนี้ได้หกแปลงครับนี่ครับพาท่านผู้ชมมาดูก่อนนะครับ ก็ทำแปลงเล็กๆแบบนี้นะครับ ใครจะทำเป็นแปลงใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ผมก็ทำแปลงเล็กๆแบบนี้นะครับ กันน้ำท่วมครับ เวลาฝนตกมานะครับทำให้น้ำไม่ท่วมนะครับ เราทำแปลงเล็กๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำแปลงใหญ่เป็นสองแปลงก็ได้นะครับ น้ำก็จะขังบนหลังแปลงก็ทำให้ต้นพริกตายได้นะครับ ก็ทำแปลงเล็กๆแบบนี้ครับ น้ำก็จะไม่ท่วมนะครับ เพราะว่าธรรมชาติของพริกเขาจะไม่ชอบชื้นนะครับ ชื้นแฉะไม่ชอบนะครับ แต่ชอบน้ำนิดๆนะครับ แต่ไม่ชอบแห้งนะครับ ก็จะให้ความชุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ ธรรมชาติของต้นพริกก็เป็นแบบนี้ครับ เวลาน้ำขังน้ำท่วมนะครับ เขาก็จะเฉาตายเลยนะครับ ก็มีประสบการณ์มาหลายปีนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับทำเป็นสองแปลงใหญ่นะครับ ก็เกิดน้ำขังบนหลังแปลงนะครับ ก็ทำให้ต้นพริกตายนะครับ ต้นพริกของเราก็เป็นสายพันธุ์ทองระยะครับท่านผู้ชมที่เคยปลูกมา หลายๆปีครับ สายพันธุ์ทองระยะนี่ก็ให้ลูกดกผลโตรุ่นต่อรุ่นเลยนะครับ ถ้าเขาออกมารุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสามนะครับ เขาก็จะดอกไปเรื่อยๆ ออกรุ่นมาเรื่อยๆนะครับทำให้เราได้เก็บเรื่อยๆเลยนะครับ จะเก็บเป็นพริกเขียวก็ได้ จะเก็บเป็นพริกแดงก็ได้นะครับ ยิ่งเก็บเป็นพริกแดงนี่ครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ เก็บแปลงนี้เสร็จนะครับ หันมามองข้างหลัง ก็แดงอีกแล้วครับ ก็ต้องวนเก็บอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเก็บเป็นพริกเขียวนี่ก็เป็นรุ่นไปเลยนะครับ ถ้าพริกแดงนี้เราก็ต้องปล่อยให้เขาแดงถึงจะเก็บนะครับ ก็ต้องเก็บทุกวันเลยนะครับ ถ้าเก็บพริกแดงนะครับ เก็บแปลงนี้เสร็จนะครับ แปลงสุดท้ายเสร็จก็ต้องมาเริ่มแปลงใหม่อีกแล้วครับนะครับ มาดูครับพริกที่ผมปลูกในแปลงแบบนี้นะครับ สายพันธุ์ทองระยะครับ ครับ ก็ทำแปลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ วิธีเตรียมแปลงวิธีก่อนจะปลูกนะครับถอนกล้าก็ทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ไปชมคลิปเดิมๆของผมได้เลยนะครับ แปลงพริกของผมเป็นแบบนี้นะครับ ผมปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ผ่านไปสองวันแล้วนะครับนี่ครับส่วนไปสองวันก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เขาตั้งต้นแล้วนะครับ เพราะว่าต้นกล้าพริกของเรานี้ครับ อายุได้ สี่สิบ วันกว่าๆนะครับ จะมาปลูกนะครับ บางคนเห็นต้นพริกต้นโต อายุยังไม่ถึงเดือนมาปลูกนะครับ โอกาสรอดนี้น้อยมากครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ทางที่ดีก็ปล่อยให้ต้นกล้าพริกของเรานี้ อายุอย่างน้อยๆก็หนึ่งเดือนขึ้นไปแล้วครับท่านผู้ชม อย่างน้อยๆก็หนึ่งเดือนสามสิบห้าวันสี่สิบวันยิ่งดีครับ ของผมนี้สี่สิบกว่าวันนะครับ ถึงนำมาปลูกนะครับ ปลูกได้สองวันนะครับ เขาก็ตั้งต้นได้แบบนี้แล้วนะครับ ผมปลูกเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นี่ครับ ตั้งต้นแบบนี้แล้วนะครับสองวัน นี่ครับดูครับ เขาจะไม่เฉานะครับ เขาจะไม่เฉาตายนะครับ ก็จะมีเป็นบางต้นนะครับ ที่ตายเราก็จะเอามาซ่อมอยู่นะครับ ต้นไหนที่ตายก็ธรรมดาแล้วครับ จะให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เต็มนะครับ ก็เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคนะครับ เก้าสิบแปด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็โอเคนะครับ ดูระหว่างแถวครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมได้ทำหลุมให้ท่านผู้ชมได้รับชมอาจจะไม่ชัดนะครับ แต่วันนี้ก็มาปลูกต้นพริกแบบนี้แล้วครับ ชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ ระหว่างต้นนะครับ ผมก็กะเอานะครับ ประมาณสามสิบ สี่สิบเซนติเมตรนะครับ ระหว่างต้นระหว่างแถวนะครับ เอาเท่ากันเลยนะครับ นี่ครับ ระหว่างต้นระหว่างแถวตรงนี้นะครับ ก็ห่างกันประมาณครับกะเอานะครับท่านผู้ชม สามสิบ สี่สิบเซนติเมตรก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สามสิบ สี่สิบเซนติเมตร เวลาเราคุมฟางแล้วนะครับ เรามาเขี่ยหลุมนะครับ เราก็ กะเอานะครับ กะด้วยสายตานะครับ ยิ่งแปลงเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็กะง่ายนะครับ ถ้าเป็นแปลงใหญ่เราต้องได้ดึงเชือกนะครับ เพื่อให้แถวเขาตรงนะครับ แต่ถ้าเป็นแปลงเล็กๆแบบนี้ก็ไม่ต้องดึงเชือกนะครับ เราก็กะเอานะครับ กะเอา สามสิบ สี่สิบเซนติเมตรก็ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมนี่ครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ สองวันครับเขาตั้งต้นได้แล้วนะครับ ตั้งต้นได้แบบนี้นะครับ นี่ครับ สามสิบ สี่สิบเซนติเมตรครับ ท่านผู้ชมก็ไปทำตามได้เลยนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ที่ทำคลิปมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม เป็นทางเลือกนะครับ ผมก็ทำแปลงเล็กๆแบบนี้นะครับ ในแปลงนาข้าวครับ ใครจะทำแปลงใหญ่ก็ได้นะครับ บางคนไม่ทำแปลงเลยนะครับ ทำแค่ร่องรอบๆแปลง รอบๆแปลงนาก็ปลูกได้นะครับ แต่ก็เสี่ยงที่จะน้ำท่วมขังบนหลังแปลงนะครับ ถ้าฝนตกมาเยอะๆนะครับ น้ำท่วมขังบนหลังแปลงนี้ก็พริกก็ตายได้นะครับ ก็แก้ปัญหาด้วยการทำแปลงเล็กๆแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมนะครับ พื้นที่ของผมก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถึงข้างหน้าโน้นนะครับ ระหว่างต้นระหว่างแถวก็ประมาณ สามสิบ สี่สิบ เซนติเมตรครับ เราก็ ทำหลุมกะด้วยสายตานะครับกะด้วยสายตาของเรา นี่ครับ สามสิบ สี่สิบ เซนติเมตรประมาณนี้ครับ ขาดเกินก็ไม่เป็นไรนะครับ ปลูกพริกสายพันธุ์ทองระยะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมถึงปลูกพริกสายพันธุ์ทองระยะทุกปีทุกปีเลยนะครับ สายพันธุ์ทองระยะนี่นะครับ เป็นพริกขี้หนูลูกพันธุ์ผสมนะครับ ก็จะให้ลูกโต แล้วก็น้ำหนักดีครับ ออกลูกนี่เป็นพวงเป็นพวงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ครับผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกขั้นตอนเลยนะครับเผื่อท่านผู้ชมจะได้นำไปเป็นแนวทาง ทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับในการปลูกพริกในนาข้าวนะครับเดี๋ยวถึงเวลาใส่ปุ๋ยมาผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีนะครับ ว่าวิธีใส่ปุ๋ยของเราเป็นอย่างไรทำอย่างไรนะครับเราพามาดูแปลงที่สองครับแปลงนาแปลงที่สอง สามแปลงนาครับประมาณหนึ่งไร่นะครับทำตรงนี้ครับวิธีเตรียมแปลงท่านผู้ชมก็ไปดูคลิปเดิมๆของผมได้เลยนะครับ แล้วก็ถอนต้นพริกผมก็ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไปแล้วนะครับต้นกล้าพริกก็หว่านในแปลงดินนะครับ อายุสี่สิบกว่าวันก็ถอนมาปลูกนะครับ นี่ครับถ้าอายุสี่สิบกว่าวันแบบนี้นะครับ ต้นเขาก็จะแข็งแล้วก็พร้อมที่จะลงดินนะครับก็ทำให้เขาตั้งต้นไวนะครับนี่ครับดูครับท่านผู้ชม ตั้งต้นไวมากครับผ่านไปสองวันสองคืนนะครับตรงนี้ครับ สองวันสองคืนตั้งต้นแล้วนะครับ ไม่เหี่ยวไม่เฉาแล้วนะครับ ถ้าสิบกว่าวันมาก็ ตั้งต้นได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชม ทุกขั้นตอนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการให้ปุ๋ย ขั้นตอนการให้ปุ๋ยแต่ละอายุนะครับอายุเท่าไหร่แล้วก็จะให้ปุ๋ยแบบไหนนะครับท่านผู้ชมก็รับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับคอยติดตามคลิปของผมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับหลังจากที่เสร็จฤดูกาลทำนาแล้ว นาว่างก็มาทำเป็นสวนพริกได้นะครับ เพราะว่าผมก็ทำทุกปีครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นสายพันธุ์ทองระยะเป็นพริกขี้หนูลูกพันธุ์ผสมนะครับตรงนี้ผมก็จะ ปลูกอีกพันธุ์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกเหมือนกันนะครับ ว่าวิธีเตรียมแปลงปลูกพริกหยวกเขียวใหญ่นี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็มาดูในแปลงของ พริกขี้หนูทองระยะกันก่อนนะครับ ก็ปลูกแบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับโดยการทำเป็นแปลงเล็กๆแบบนี้นะครับถ้าฝนไม่ตกก็ดีนะครับถ้าทำเป็นแปลงใหญ่ๆนะครับถ้าฝนตกมานี่ยุ่งครับท่านผู้ชมน้ำขังบนหลังแปลงก็ทำให้ พริกตายครับก็เสียเวลานะครับ บางทีลูกกำลังดกครับลูกกำลังสวยๆครับ ฝนตกมาก็ตายครับเสียดายครับเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมครับเผื่อท่านผู้ชมจะได้นำไปเป็นแนวทางเป็นทางเลือก ในการปลูกพริกในนาข้าวจะเลือกพันธุ์อะไรก็ได้นะครับก็มีหลายๆพันธุ์นะครับแต่ละพื้นที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับการตลาดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ทางบ้านผมนี่ก็อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาก็ส่วนใหญ่ก็จะปลูกสายพันธุ์ทองระยะ แล้วก็สายพันธุ์เทอร์โบฮอตนะครับแต่ผมปลูกสายพันธุ์ทองระยะนะครับปีนี้เมื่อปีที่แล้วก็ปลูกสองสายพันธุ์นะครับของเทอร์โบฮอตกับทองระยะนะครับมาเปรียบเทียบกันดูแล้วนะครับทองระยะนี้ให้ลูกเป็นพวงเป็นพวงแล้วครับลูกโตน้ำหนักดีนะครับทีนี้ก็ปลูกสายพันธุ์ทองระยะแล้วก็ จะปลูกพริกหยวกเขียวนะครับตรงโน้นนะครับก็ประมาณอีกหนึ่งไร่นะครับ กำลังจะเตรียมแปลงกันอยู่นะครับ ต้นกล้าพันธุ์ก็ยังไม่พร้อมปลูกนะครับเราเตรียมแปลง เสร็จก็คงจะพอดีเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับวิธีเตรียมแปลงปลูกพริกหยวกเขียวนะครับเป็นพริก หยวกเขียวใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตต้นกล้าพริกให้ดูนะครับพริกหยวกเขียวใหญ่นะครับตัวนี้ก็มาดูแปลงพริกสายพันธุ์ทองระยะนะครับ นะครับย้ำอีกทีนะครับระหว่างต้นระหว่างแถวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับก็ประมาณนี้นะครับต้นกล้าพริก อายุยังไม่ถึงเดือนอย่าเพิ่งปลูกนะครับอย่างน้อยๆก็สามสิบวันขึ้นไป ถึงจะนำมาปลูกนะครับไม่งั้น มีโอกาสเสี่ยงตายนะครับต่ำกว่าสามสิบวันนะครับมีโอกาสเสี่ยงตายเยอะนะครับส่วนของผมนี้ก็สี่สิบกว่าวันก็สองวันแล้วนะครับที่ปลูกผ่านไปก็ฟื้นตัวเร็วแบบนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ